HadaLabo Saturday Talk ค่ะทุกคน summer ที่ว่าร้อนแรงยังไม่เท่าแดดของเมืองไทยเพราะว่าอะไรเราร้อนทั้งปีแต่ว่าช่วง summer เนี่ยร้อนที่สุดพระอาทิตย์ขาทำงานนี่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะส่องแสงตลอดเลยอะเฮ้ยแล้วเราอะก็คือหน้าห้ามหมองคล้ำเด็ดขาดเลยนะคะยิ่ง summer ใครบอกว่าหน้าแบบดูเหมือนว่าโดนเล่นของหน้าไม่ใสไม่ไหวเลยค่ะ วันนี้มิ้นเลยมีตัวช่วยค่ะทำให้หน้าแบบวิ้ง bright กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติหน้าไม่หมองคล้ำตามมาดูตัวช่วยของมิ้นกันเลยค่ะ แรกกับโฟมหน้าใสหลอดสีม่วงหรือว่า HadaLabo Whitening and Moisturizing Face Wash นี่เองเขาเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบว่าเฮ้ยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยลดความหมองคล้ำแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสนะคะ ใครจะล้างธรรมดาแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้ตาข่ายตีโฟมวิฟอง หรือว่าเครื่องทำความสะอาดผิวหน้าจะให้ feeling อีกแบบนึงเลยค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าล้างมาแล้วหน้านุ่มไม่แห้งไม่เอียดตึงแน่นอนเลยค่ะ กับโฟมหน้าใสหลอดสีม่วง ราคาหลอดละ 175 บาทเท่านั้น step แรกนะคะ สู้แดด summer กันไปเลยจ้า ตอนต่อมาเรามาเตรียมผิวกันด้วยน้ำตบจบผิวหมองคล้ำแล้วก็น้ำตบจบผิวแห้งค่ะ ใช้น้ำตบจบผิวหมองคล้ำก่อน เพราะว่ามีความบางเบากว่านี่เองค่ะ ตัวนี้เขามีทั้ง tranexamic acid วิตามินซีวิตามินอีผิว bright กระจ่างใสลดจุดด่างดำหน้าไม่หมองคล้ำอีกต่อไปค่ะตบเข้าไปค่ะ ขวดนี้ราคา 580 บาทในขนาด 170 ml นี่เองค่ะ ตัวต่อมาที่ใช้คือน้ำตบจบผิวแห้งขวดสีขาวของเรานี่เองค่ะ ขวดนี้ราคา 520 บาทในขนาด 170 ml นะคะ ตัวนี้ทำให้ผิวเนี่ยกลับมาชุ่มชื่นในทุกชั้นผิวเลยถ้าอย่างเป็นประจำนะแล้วก็เสริมสร้าง skin barrier ให้ผิวแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป ตบๆเข้าไปค่ะกับคู่นี้เพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็ความแข็งแรงหน้าไม่แห้งอีกต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปตัวนี้ไม่พูดไม่ได้เลยค่ะกับ UV Perfect Gel กระปุกนี้นี่เองค่ะ หน้าร้อน summer แบบนี้ต้องมาค่ะ ตัวนี้บอกเลยเป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวบำรุง Makeup Base กันแดดค่ะ Makeup Base คือจะทำให้แบบว่าแต่งหน้าไปแล้วติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะเราก็จะดูใสเรียบเนียนนะคะ ทาลงไปแล้วเฮ้ย บางคนทักบอกหน้าเหมือนสาวเกาหลีญี่ปุ่นเพราะหน้าดูวิงวัง bright จริงๆเลยกระจายแสงได้ดีนะคะ ตัวนี้ แล้วอะไรกันแดด SPF 50บวก PA 4บวกทากันไปเลยค่ะ สู้แดดอันร้อนแรงของเมืองได้แน่นอน กระปุกเนี้ยกระปุกใหญ่มากๆเลยทีเดียวกับ UV Perfect Gel ของเรานะคะ ราคา 850 บาทเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะโหยสู้แดดเมืองไทยกันนะคะ วันนี้บอกตัวช่วยไปเพียบเลย ใครแบบอยากได้ก็ไปหาซื้อหาตามกันได้เลยนะคะ หรือใครมีปัญหาผิวกวนใจอะไรอยากให้รีวิวสินค้า HadaLabo ตัวไหนทุกคน DM มาถามได้เลยนะคะ พร้อมตอบเสมอไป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 สู้แดดเมืองไทยกันจ้า